คล้ายกันมากๆเลย คล้ายกันจนบางครั้งเราก็เรียกเป็นชื่อเดียวกัน เนี่ยเห็นไหม เขาก็คล้ายกันนะ สวัสดีจ้า คลิปนี้นะคะมนาจะชวนเพื่อนๆมารู้จักกับต้นไม้ที่อยู่ตรงข้างหน้ามนานี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมนาจะมาแนะนำต้นไม้3ชนิดนี้นะเขามีลักษณะใบคล้ายๆกันมากเลยนะ ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีความสับสนในการเรียกเขานะคะ วันนี้มนาจะมาแนะนำต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้นะคะ ให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนาด้วยนะคะ เราไปรู้จักเขากันเลยดีกว่านะคะ เรามารู้จักต้นแรกกันก่อนนะคะ ต้นแรกก็คือซิงโกเนียมกอซิล่านะคะ ซิงโกเนียมกอซิล่านะคะ หรือว่าที่เราหลายๆคนเรียกเขาว่าต้นห่อเงินห่อทองนะคะ ต้นห่อเงินห่อทองเนี่ยนิยมปลูกเป็นไม้มงคลนะคะ เพื่อเรียกทรัพย์นะ ต้นซิงโกเนียมกอซิล่าเขาเป็นไม้ในตระกูลซิงโกเนียมนะคะ แล้วก็ลักษณะเขาก็จะเหมือนต้นเงินตระกูลเงินไหลต่างๆนะคะ หรือประเภทตระกูลออมต่างๆนะ ลักษณะลำต้นเขาก็จะ เป็นไม้เลื้อยเป็นเถาอะค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ลักษณะเขาเป็นเถาเนี่ย เราก็สามารถทำหลักให้เขาเลื้อยได้นะคะ สังเกตที่ใบของเขานะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะ ใบเขาจะเป็นแห้งกรอบๆอะ มีความแห้งกรอบนะคะ ในความสดของเขาอะ เขาจะมีความแห้ง แล้วก็ จนบางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย น้องเขาจะรอดปลอดภัยไหมอะนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของใบเขานะคะ เขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงไม่ยากนะ แล้วก็ จุดเด่นของเขาอีกอันหนึ่งก็คือเขาจะมีลักษณะเป็น ความด่างตรงกลางใบอะค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเขาก็จะเหมือนต้นออม ใบเขาก็จะเหมือนประเภทออมต่างๆ แต่แค่ว่าเขาจะจีบ เขาจะมีความจีบ เขาจะมีความจีบความห่ออะค่ะ เขาก็เลยได้ชื่อเป็นภาษาไทยว่าต้นห่อเงินห่อทอง นะคะ อันนี้สำหรับต้นซิงโกเนียมกอซิล่านะคะ เลี้ยงดูเหมือนประเภทออมทั่วไปนะคะ เลี้ยงง่าย ดินที่ใช้ก็คือใช้ดินก้ามปูผสมขุยมะพร้าว แล้วก็หรือว่าเป็นมะพร้าวสับก็ได้นะคะ รดน้ำก็คือเราก็รดน้ำเมื่อที่เวลาที่วัสดุปลูกเริ่มแห้งเราก็รดน้ำเขาได้นะคะ ไม่ต้องรดให้ขังแฉะนะ เพราะว่า ใบเขาจะช้ำได้นะคะ ตามความเชื่อแล้วนะ ไม้มงคลชนิดนี้เนี่ยถ้าปลูกแล้วเนี่ยก็จะเรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ เงินทองไม่ขาดมือไม่รั่วไหลนะ ถ้าเพื่อนๆสายมูนะคะ ก็แนะนำว่ามีมาเลี้ยงหรือว่ามีประดับไว้ที่บ้านหรือว่าที่โต๊ะทำงานได้นะคะสำหรับต้นนี้นะ อันนี้คือต้น ซิงโกเนียมกอซิล่า นะคะ นี่ของมะนามี2ต้น 2ต้นความหมายคือ2ต้นของมะนาก็คือที่มะนาทำคลิป ไว้อะนะคะ เขามาจากต้นเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้แยกน้องได้2ต้นแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ต้นถัดมานะคะ ต้นนี้นะคะก็คือพลูห่อทรัพย์นะคะ พลูห่อทรัพย์เนี่ย อันนี้เขาจะเป็น ตระกูล Epiprenum นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ อันนี้เขามีลักษณะเป็นใบด่างนะคะ คล้ายๆพลูทั่วไปที่เราเลี้ยงอะค่ะ เนี่ยค่ะ ละ ดูจากลำต้นเขานะคะ เขาจะคล้ายประเภทพลูด่าง คือเขาจะเป็นไม้ประเภทพลูอะค่ะ แต่ว่าความเด่นของเขาก็คือลักษณะใบของเขา จะเห็นว่าใบเขาจะคล้ายๆกับ ใบของซิงโกเนียมกอซิล่า เดี๋ยวมานาเปรียบเทียบให้ดูนะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีความคล้ายกันแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ ลักษณะของซิงโกเนียมกอซิล่าจะเป็นใบคล้ายๆใบออมต่างๆ แต่ว่าต้นนี้เนี่ย ใบเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีความเป็นลักษณะคล้ายๆใบพลู แต่เขาจะจีบเห็นไหม เขาจะมีความจีบ เป็นห่อเลยอะค่ะ คือเหมือนกับโดนห่อเอาไว้อะ เขาก็เลยเรียก ต้นนี้เป็นภาษาไทยว่าพลูห่อทรัพย์นะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ตามความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามีหรือว่าปลูกไว้เนี่ยก็จะห่อเงินห่อทองของเราเอาไว้ ก็คือมันเป็นใบที่ดูแปลกตาค่ะ แล้วก็เป็นไม้เลื้อยที่ดูแลง่ายนะ เลี้ยงในกระถางก็ได้ เป็นกระถางตั้งก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระถางแขวนก็ได้นะคะ บอกเลยว่าต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่มีความแปลกของใบนะ เขาก็จะมีความเฉพาะนะคะของใบเขา เหมือนกัน แต่ลักษณะจะคล้ายๆกัน คือเขาจะห่อเป็นลักษณะจีบเป็นห่อ แบบนี้ เนี่ยบางใบอะนะคะ เขาจะแบบ ห่อแบบเหนียวแน่นมาก เห็นไหมคะ สวยเนาะต้นเนี้ย แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์เขาก็เราจะใช้วิธีการขยายพันธุ์โดยเนี่ยค่ะ คล้ายๆพลูนะ ถ้าส่วนที่เขามีรากใช่ปะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดส่วนข้อเอามาขยายพันธุ์ได้นะ สำหรับต้น พลูห่อทรัพย์ ในตระกูล Epiprenum นะคะ อันนี้ตระกูลอีพินะ ส่วนอันนี้เป็นตระกูล Syngonium นะคะ เห็นไหม เกือบเหมือนแต่ไม่เหมือน เรามาดูต้นถัดไปเลยนะคะ อ้าว มาดูต้นที่3กันนะคะ ต้นนี้ก็คือต้น Alocasia คริงเคิลนะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าห่อเงินห่อทองนะคะ ต้นไม้3ชนิดนี้ค่ะ เขาจะมีชื่อภาษาไทยที่เรียกคล้ายๆกันจนบางครั้งเราก็เรียกเหมือนกันแหละ เพราะว่าลักษณะใบของแต่ละ ต้นเขาจะคล้ายกันนะคะ คือเขาจะมีความเป็นใบห่อ ห่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเขาเป็นตระกูล ต้นนี้เขาเป็นตระกูล Alocasia นะคะ ต้นนี้เนี่ยเขาเป็นตระกูลเดียวกับแก้วสารพัดนึกนะคะ แล้วก็ต้นกระดาษด่างนะคะ อันนี้เขาเป็น Alocasia นะคะ ซึ่ง Alocasia เนี่ยเขาเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายคล้ายๆกับ2ต้นเมื่อสักครู่นี้เลย คือเขาจะชอบดินที่มีความร่วนซุย มีความชื้นสูง แต่ว่าไม่ชอบให้น้ำขังนะคะ แล้วก็ไม่ควรปล่อยให้วัสดุแห้ง ลักษณะใบของเขาจะเห็นว่าเขาจะมีความคล้ายกันกับ2ต้นเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวมะนาวเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะ อันนี้เป็น Alocasia นะคะ อันนี้เป็น อีพินะคะ Epiprenum นะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็น Syngonium แต่ทั้ง3ต้นมีลักษณะใบที่ คล้ายกันมากๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ยมะนาวเปรียบเทียบให้เห็นความชัดเจนของ2ใบนี้ เขามีความใบที่คล้ายกันมากๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ คล้ายกันจนบางครั้งเราก็เรียกเป็นชื่อเดียวกัน เพราะว่ามะนาก็เรียกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ กว่าจะมาเจอ3ต้นนี้เนี่ย เรียกเขาว่าเป็นต้นห่อเงินห่อทองเหมือนกันเลย แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นไม้คนละตระกูลกันนะคะ สำหรับมะนานะคะ ตอนนี้มะนาขอจำเป็นภาษาอังกฤษเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะทำให้เราได้รู้ถึงสายพันธุ์ของเขาด้วยอ่ะ แล้วก็ เราก็จะแยกออกด้วยนะคะว่าเขาเป็นต้นไม้ของ ในตระกูลอะไรนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะก็คือต้น Alocasia Crinkle อยู่ในตระกูล Alocasia นะคะ ต้นนี้ คือ Syngonium Godzilla นะคะ อยู่ในตระกูล Syngonium นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือ Epipremnum นะคะ ทั้ง3ต้นนี้เนี่ยเราก็เรียกกันในชื่อภาษาไทยว่าห่อเงินห่อทองได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามะนาวว่าลักษณะใบเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือเป็นใบที่มีความ เป็นจีบเป็นห่อขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนี่ยยิ่งใบนี้นะ เพื่อนๆดูใบ Alocasia ต้นนี้นะ กับใบอันนี้นะ เนี่ย เหมือนกันบางครั้งจนมันบางทีเราก็แยกไม่ออกไหม เนี่ยเห็นไหม เขาก็คล้ายกันนะ เขาก็คล้ายกันมากๆเลยนะคะ ส่วนพอมาใบนี้ เขาก็จะคล้ายกับใบนี้ เห็นไหม จนบางครั้งเราก็สับสนกันได้นะคะ อันนี้มะนาวว่าไม่เป็นไรนะ สำหรับต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้นะคะ เพื่อนๆที่ชอบไม้มงคลนะคะ ก็ มะนาวก็แนะนำว่าลองหามาปลูกดูนะคะ เราก็ได้รู้จักต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้กันแล้วนะคะ ส่วนใครจะสะดวกเรียกเขายังไงนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยละกันนะคะ เพราะว่าต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้เนี่ยลักษณะใบเขาคล้ายกัน แล้วก็การเรียกชื่อของแต่ละท้องถิ่นก็ต่างกันนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงได้ประโยชน์จากการชมคลิปนี้นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มะนาวไปแล้วนะ สวัสดีจ้า